Bonjour à tous สวัสดีค่ะทุกคน แม่พาไปตลาดนะคะ ตลาดมือสอง ได้ตะกร้าผู้ละใบ ถ้าไปเก็บเห็ดบะ ไหนของเอลิสน่ะดูหน่อย ฮะ ไหนของพี่บิ๊กไทย ได้หนังสมุดหนังสือผู้ละอัน เอลิสดูหน่อยตะกร้าสวยน่ะ สวยไหม โอ้
ของขวัญให้ด้วย
ได้ ได้อันหนังสือสี่เล่มอะแต่ว่าเป็นเจชินน่ะ4 ยูโรเพนเลยว่าเอ้าให้เป็นของขวัญเลยเพราะว่าซื้อนำเพิ่น10 ยูโร มาเร็ว เดี๋ยวเราจะมารอดูวัวกระทิงกันนะคะ มาม่าตะกร้าไปเก็บก่อน
Quatre taureaux qu'on appelle les à Mistral. Attention, ça se rapproche.
มาเห็นหอดงัว เห็นตามา
Attention, quand le plan, on va les faire tourner.
เบิ่งเอื้อยกับน้อง
Attention.
อู้อยู่ไหนวัวกระทิงอุ้ย เพิ่นก็จะพามันแล่นเหมือน เนี่ยเข้าประตูแล้วแล่นแล้วโอ้ยมาดีดองดอง
Mais c'est pas mamie. Il y a 4 chevaux sont taureaux. 5 chevaux sont taureaux.
สิงโต สิงโตไม่ใส่งัวกระทิง มีแต่หมา มาแล้ว มาแล้ว Ouh là là. Viens, maman, là.
4 taureaux à Mistral. Allez, ça avance, ça avance. Attention sur le parcours.
มาคนหลาย คนเยอะมากเลย อู้วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว โอ้โอ้ลาลาจับได้ โอ้เก่งจังเลย บ้า เห็นไหมคนหยุดวัวกระทิงน่ะ เห็นไหม ฮะเห็นไหม อาต้องอ่ะโอ้เก่งจังเลยอะ
A few moments later.
ไปเลยค่ะ ได้หนังสือมาแล้วหลังจากวัวกระทิงแล้วก็มาเล่นกันนะคะ หนังสือกัน โอ้ไปทางไหนอีก ไปหาไปอู้ถูกแล้วค่ะ ไปเลย วิ่งต่อไป หยุด หยุด กายหู้ประตูไปแล้ว <laughs> ขึ้นไปยังเทิงผุน <laughs> ลงมาพี่แม่ลงมาพี่ เอาไหมลบลบเทียเอาผ้าอันนี้ลบก็ได้ลูก เอามาละเก่งมาก เอาบ่ต้องขึ้นไปเทิงนี้ลงมาผีเลย ลบอันนี้ออกพัมลบอันนี้ออกเนาะ ลบลบขึ้นไปทำไมเดี๋ยวมามาลบให้อะไรไปไหมแบบนี้ อุ้ย ไปทางใด เข้าไปหาเลย อุ้ยไงนะไปทางใดอีก เลี้ยวขวาโอ้ย ลงปองว่าล่ะเนาะว้ายไปไม่ได้ <laughs> อ๋อ ได้หรือยัง ได้ของขวัญหรือยัง เว้ยเก่งมากเลยค่ะ
Voilà, le Père Noël, il va faire ça des
โอ้ยเก่ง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 ของพี่พริกไทย อ่านอยู่บ่ล่ะค่ะ คือมีแต่ติดติดติดแต่ละค่ะ อ่านไปด้วยนะคะ อ่านแล้วก็เฮ็ดอะไรน้องเอดิทเปิดไปหน้าต่อไป อันไหนคะ
C'est ça, l'ours.
D'accord, allez ทำเลยค่ะ เอาคือว่าเอาปากติดก่อนอะ Comme tu veux ปากเพียเอาขาก่อนก็ได้ โอ้ย <laughs> C'est pas grave ไม่เป็นไรค่ะ
Non, il n'y a pas envie.
เอ้ารูปสันขึ้นมาบ่ สวย
Moi, j'ai envie de faire ça.
เอ้าพอแล้วเหรออันนี้น่ะ
Oui, je veux le terminer demain.
D'accord. Demain โอ้ปาม demain tout à l'heure เจ้าอีกอันนึงอีหยัง
Ah, sticker.
โอ้ยเป็นสติกเกอร์ทำอะไร
อีกอันหนึ่งของหนูเป็นปฏิทิน
อ๋อปฏิทินลืมข้าว
Ah, sticker, sticker. Oh, mais c'est quoi le nom?
นี่เด้ อ่ะต้องลีกแล้วบ่ C'est quoi?
C'est quoi le mot?
Collier joue et
Là, je vais piquer.
quoi? โอ้ยประธานได้อ่านอยู่
Colorier, joue et amuse-toi avec Twinty.
นานดิอะไรเปิดไปบัดนี้
ระบายสีเล่นกับคุณ
นี่ไง
กับ Twinty.
Non.
Pour dessiner pareil que ça ici.
นี่ comment on fait comme ça?
Non.
เนาะเปิดไปสัน
Qu'est-ce que c'est?
C'est laquelle la même? 1 2 3 อันใดอันใดมันคือกันกับตัวนี้ เงาเงาตัวใด No <laughs> เอาเฮ็ดจังซั่นมันก็สิถูกบ่เสยหยามแล้ว <laughs> จุดอาเซิน
Le 1, 1.
C'est le 1 D'accord, c'est bien.
No บ่มีหางเบิ่งแหน่บ่มีหางบ่มีหางเซเซลา
เอ้า เอ้ามันมีหางเหรอ
แม่นอันนี้มันมีหาง
เสร็จแล้วจังไดมันหันไปทางพี่สุริลาโอ้สุริลาบ่มีผมโว้ย
บ่มีผมโอมาม่า
Oui, numéro 2
Là, c'est le numéro.
อันนี้ไม่มีหาง
Y a pas le queue.
มีผมแต่ไม่มีหาง Oui, celui-là, bravo พริกไทย
Ah, mais lui, il a pareil des cheveux.
Mais il n'y a pas le queue. มีหางลูก Voilà.
Non.
Fait les fleurs.
Non, pas fait.
เอาอันนี้บวกเลข บวกเลขเขาจะได้สีนะอ๋อ tu vas faire ça? C'est quoi ça? Non อันนี้สำหรับอันนี้ค่ะ ไปเอาอันใหม่มาไปเอาดินสอมา นี่ดินสอเอาละปึ๊บนิ้วไทยเลขหนึ่งซะ Un deux trois
Non, ça c'est 45.
Voilà. Cinq six นับไปด้วย Sept huit neuf อยู่ c'est où neuf อยู่ไสเก้า
Neuf,
Neuf dix non pas la dix neuf dix. Oui, allez ไป dix dix 11 12 13 14.
Il est déjà passé.
Oui, 15. C'est où 15? Voilà. แก้อะไรยัง
Je sais pas.
15, 16, 17, 18, 19, 20. Oh non, ça c'est 21. 20 ici. <laughs> Non. Ça 19 แล้วก็ว่า19แล้วก็20สิคะ
Oh mais
อู้ล่ะมีคือโค้งแท้ Voilà. 22, 23. Non, ici 23, ça c'est 24. Oh là là, il fait coco quoi.
Après c'est quoi?
25. พุ่น 26.
Où?
Là. มามาบ่เห็นเว้ยเอลิสเอามือบังละ Là 27, 28, 29. Tu fais comme ça. Allez. เอายี่ 26 ไปหา 27 ก่อน Voilà. Allez, 29, 30, 31, 32.
Ah mais papa, il est plus vite.
Si, ça va, c'est bon. Non, non, c'est 32 ici. Voilà, 30, 33, 34, oui, et 35. Là. Voilà. 36.
36 ou
แล้วละเอามือออกยกมือออกซะก่อนจะเห็นว่าละนะ 37 38
37, 38,
39
39,
40
40,
41
41,
42
42,
43
43,
40, 44.
44.
Ici, tu vois le poids. <laughs> Le poids là ici. Et 45. Bravo, c'est fini. C'est เป็นอะไรนี่ L'abeille ou papillon? เป็นผึ้งหรือเป็นผีเสื้อ
On va faire des chemins.
โอ้ไปแบบใดนี่ Comment on peut trouver la Non, pas
C'est
Oui.
Le trou, le trou.
ไปแบบไหน No ไปจังใดจังบ่ต่ำอันนี้ มานี่ ติ๊ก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 มานี่ก็ตำตึ้งติ๊ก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 มานี่ก็ตำตึ้งไปบ่ได้ติ๊ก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 ตึ้งไป No, dedans là, dans le jaune. Voilà. ไปแบบใด No.
Non, en bas.
En bas. Pcht. Voilà. เลี้ยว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 โอ้ยเอลิสทำแบบนี้มาลูกนะเห็นไหมไปตามเส้นเหลืองๆเนี่ยเอ้า นั่นนะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวานัวไปยังพุ่น <laughs> กลับมาหาเว้ย เย้จูเว มาเบอ พอยัง
Attends. Non,
Ça fait la couleur.
personne. Je veux les stickers.
Elle est écrit quand même.
Maman, j'ai envie des stickers.
Là. Celui-là?
Tu veux quel? Des papillons ou une fleur? Non.
<laughs>
<laughs> Des... Non, non, non.
Il y a un.
Il y a un truc parmi ces cinq animaux. Indique-le à Twinkie. Laquelle est le animal? Twinkie, c'est un papillon?
Non.
Encore un papillon? Ça?
Non.
ทวิงกิมมาจากไหน
Twinkie, c'est un l'oiseau.
เก่งมาก
Bravo.
โอ้พริกไทยมันเข้าใจภาษาฝรั่งเศสแล้วเนี่ยเห็นปะ เก่งมากเลยค่ะ
Un carte. Oh, on doit le trouver, c'est un insecte.
หืม
On doit trouver un insecte.
วิ พี่ อีน้อยๆนี่ทวิงกี้นี่เฮ็ดจังใดมันจะสิไปทูเวล่ะ Comment ça s'appelle là?
Un pas.
นี่มันชื่อว่าจังใดพริกไทย อ่านมึงดู
Tracez le chemin que doit permis Twinkie pour rejoindre son ami. หมู่ของ Twinkie.
Son ami.
Oui. Son ami.
Oh, mais celui-là.
สงเอมันอยู่นำกันเห็นบ่นี่ มันเชื่อมกัน มันเป็นคำเชื่อมกันเห็นบ่ A กับ N นี่
Son ami.
Son ami. Bravo.
Ah,
Une trouvé son ami?
Un.
Oh. Et attends, ça, une passe là, non? Oh, ça c'est บวกเลขนี่บวกเลขยังไม่เป็นนะ
C'est quoi?
Allez.
Entourer les images dont les noms commencent par lettre A.
C'est quoi un?
อันชื่อที่มันอันขึ้นต้นด้วยคำว่า A
Un portable?
Non.
อีหยังก็อ่า sac à dos.
Sac à dos. S.
Ça, comment il s'appelle?
C'est pas.
Je sais pas. Et ça?
La partie.
Tortue, non?
Ah, le jaune, jaune, jaune.
Voiture. Ça, c'est quoi? Un robot?
Robot.
Un robot? Ça, c'est quoi?
Un cerf.
Un cerf?
มันมีคำเฉลยอยู่นี่
มันอ่านบ่ทันได้ออก มันสิรู้ได้จั่งใดเอา
<laughs>
น้องอ่านบ่ทันได้ Oui, ça c'est un cerf.
C'est quoi putain qui est un cerf?
รอรออันนี้รอให้ป๊าป๊าเอาใหม่ เปิดหน้าใหม่เลย
Joli papillon.
อ้าวก็
Abeille.
ยูยูก็สวยแท้ C'est quoi ça? Allez. Ah non, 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 c'est un. ปัก un. Un, deux, trois, หนึ่งสองสามสี่
Attends, il va attendre papa pour faire ça.
อ๋อ d'accord. บ่เอาก็มาหนึ่งสองสามว่ะอ๋อนั่นน่ะ
บวกลบคูณหาร
อันนี้ก็บวกลบ อันนี้ก็ fais la même.
Papa.
Ça aussi.
Ça part.
Ça aussi.
Non,
Ah. <coughs> Ça, c'est quoi? Escargot.
L'escargot.
Ça, c'est escargot. Non, ça, c'est C. Ok.
Tu mets
Tu écris C comme ça. Voilà.
Maintenant, c'est
Et le fleur, comme ça, c'est E.
E. E.
E comme ça. Non, ici.
Je sais comment écrit. C'est S après.
ขึ้นมา ลงไป อู้ละล่ะขีดลงไปอีก อู้ละล่ะขีดมาอีก โอ้ยเก่งมากป้า
Ça, c'est après, il y a S.
Ça, attends, c'est comme ça, ça c'est S. Comment on écrit S? S. โอ้ละล่ะโอ้ละล่ะ S ยังเขียนบ่ทันได้เก่งปานใด S <laughs> Et là? Comme ça. C'est le T.
T.
Oui, T. Voilà. โอ้ก๊อปปี้เบียงเว้ยเอลิทป้าดเก่งมากเลยค่ะ
Comment ça
เก่งมากเลยค่ะ เอลิทอัน <coughs> โรงเรียนอันคุณครูหัวกะหัดให้เขียนอันเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ อันนี้พิมพ์หน่อย
Fleur. Fleur.
เก่งมากเลยค่ะ อะไรต่อไป fleur comme ça c'est B.
B.
B. B. Benoît. B.
C'est où?
Là. Écrit ici. เขียนตรงนี้ค่ะ B ขีดลงไป ขอดหัวชุบ comme ça. Oui. โอ้ เก่งมากเลย
Ensuite.
Là, c'est comme ça, c'est quoi? Là, E. K, K, E, E, E. No, E. E ค่ะ ไม่ใช่ V E มียางลบไหม Là, là. E. E. Non, ça c'est la E. นะ E E เอลิทน่ะนะ ขีดลงไปเลยค่ะ โอ้หล่อๆเก่งมาก
Ensuite, c'est
จ้ะ le fleur, le fleur là, ça c'est A. A. Comment on écrit A? Oui, comme ça. Oui. โอ้ voilà เก่งแท้วะ
Ensuite, c'est quoi?
Ça, le fleur, le cœur, là. U. Ça c'est U. U. โอ้ลาลาเก่งมาก โอ้ Bravo Elite. ไป Pardon.
Ensuite, c'est quoi?
Ensuite, là, c'est le fleur, le cœur. C'est où cœur? Ça, c'est L.
I.
L. Ça, c'est I. Ça, c'est L. Ici. L. Voilà. อุ้ยขีดตรงๆเนี่ย Ça, c'est quoi?
Fleur.
Fleur ก็ A. เบิ่งก่อนนะป๊าดคือเก่งแท้
Ensuite, c'est quoi?
Bravo Elite. C'est quoi ça?
Cœur.
Cœur. C'est où le cœur? Là. V.
Oui.
V. V. Vaelia. V. Voilà.
C'est le V d'Ave.
Là, c'est où papillon? Là, c'est papillon, c'est papillon, c'est I. I. โอ้ เก่งมากเลยค่ะ
Ensuite.
เขียนติดกันโพดหัวมัน เอาไหมใส่ละแนวลบ เอาไหม เอาหัวมันบ่ต้องเขียนติดกันปานนั้น เอาใหม่ เก่งมากเลยอู้ล่ะ หัวมันคือใหญ่แท้ <laughs> เก่งมาก พอแล้ว Ça
Fleur.
Fleur, fleur ตรงไหนตรงนี้เหรอ เออ เออ
Attends,
Oui.
Attends, mais.
Oh, c'est pas grave.
Attends, il va faire.
Non, ici. E, E, Elite.
ขีดลงไป ขีดขึ้นมา อู้ <coughs> กายบรรทัด เอาไหม <laughs> เขียนงามๆ ได้ไหมล่ะ เขียนตัวใหญ่โพด เอาก็ แล้วก็ fini ละ เอา เร็วๆ fini แล้วเก่งมากเลยนะคะ เอาเลย พอ fini ma chérie. Allez, encore une E. Encore une E ก็พอแล้ว เนาะ เร็วๆ ค่ะ คนเก่ง เออ comme ça. โอ้ เก่งมากเลยค่ะ ตีลังกาแน่เด้อค่ะ
คลิปนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้า ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอขอบคุณทุกๆ การติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรากันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย